ยากันนะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กป่วยต้องกินยาใช่ไหมคะ
เพราะว่าพวกเราไปติดตาเปามาค่ะ เปามีน้ำมูก เราไปถามเปามาค่ะ เราก็เลยกินน้ำ
มา
สีอะไรอ่ะ
สีชมพูค่ะ กินน้ำค่ะทีนี้ เก่งมากเลย เก่งมากเล
ทำไมแม่ไม่บอกหนูว่าขมไหม
ย ขมไหมคะ
ไม่ขม
เก่งมากเลยค่ะลูก มีน้ำมูกไหมลูก น้ำมูกไม่ค่อยมี เอายาฆ่าเชื้อนะ
เราเอาสีชมพู
นี่แหละลูกสีส้ม
แล้วทำไมมันทยอยเป็นสีส้มได้อะ มีสีส้มเลยค่ะลูกโคนนะคะ โทรศัพท์แม่นะคะ ไม่ใช่โทรศัพท์แล้วนะคะโทรศัพท์เรามันดูไม่ได้
อันนี้ยาฆ่าเชื้อ
นี่ ยาฆ่าเชื้อ ฆ่าทุกอย่าง อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งกว้าง มีของมีข้าว ลูกคนโอชามีมากหนักหนา สงสารบางยา เด็กตาดำดำ
ลูกได้แล้วค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรา ขอบคุณคุณครูที่อบรมสั่งสอน ขอบคุณแม่ครัวที่ทำอาหารให้เรา หาอาหารกลางวันวันนี้ ข้าวทุกเม็ด
โอเค เก่งมาก กินน้ำค่ะ เก่งมากเลย
ไปดูเป็นสีส้มเลย
อันนี้ยาอะไรแก้ไอ
แกอายเหรอ อ๋อ กินอีกเหรอ
กินค่ะ กินยาแก้ไอด้วยค่ะ นั่งลงค่ะ มันตาเก่งมากเลยนะ ไม่ต้องให้จับแล้ว กินเองเก่งมากอ่ะ มันชุ่มคอใช่ไหมลูก ยาแก้ไออ่ะ ใช่ไหม ไอกินน้ำเร็ว โอ้ มันชุ่มคอจริงๆด้วย แม่จ๋าลองกินดูแล้ว มันชุ่มคอจริงๆด้วย
แม่ดูมันชุ่มคอ
ใช่ มันชุ่มคอเรา หนูอย่าจับนะลูก เดี๋ยวแม่จ๋าเอาผ้ามาค่ะ
ลูกค้าคะไม่